สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเสนอนะครับเค้าโครงเกี่ยวกับบุคลิกภาพพรรคการเมืองของพรรคอนาคตใหม่นะครับ ความเป็นมาและประเด็นปัญหานะครับพรรคอนาคตใหม่เป็นอดีต พรรคการเมืองในประเทศไทยนะครับที่ก่อตั้งโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตประธานบริหารบริษัทไทยซัมมิตและปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับและถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุบพรรคในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งพรรคได้ประกาศตัวอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมานะครับถึงนโยบายต่อต้านรัฐประหารและความไม่เป็นประชาธิปไตยทุกรูปแบบนะครับเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยรวมถึงขั้นประกาศว่าจะไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ได้ออกไปส่งผลให้ชื่อของธนาธรไปติดอยู่ในห้าบุคคลที่ประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งปัจจัยที่เอื้อให้กระแสของพรรคอนาคตใหม่แรงขึ้นคือการเน้นเจาะฐานเสียงของกลุ่มคนรุ่นใหม่สองกลุ่มหลักนะครับได้แก่กลุ่มที่หนึ่งคนที่กำลังมีจะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งครั้งแรก เพราะเหตุที่มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสองนะครับกลุ่มคนที่มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ภายหลังการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เช่นกันนะครับผม มีการประเมินผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสองกลุ่มนี้นะครับมากกว่า สองถึงสาม ล้านคนนะครับจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศราว ห้าสิบ ล้านคน จึงไม่แปลกนะครับถ้าหากพรรคอนาคตใหม่จะ มีนโยบายต่อต้านคสชนะครับเพื่อเอาใจวัยรุ่นที่เบื่อกับการเมืองและ รัฐประหารแบบเดิมๆนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นพรรคใหม่นะครับผู้บริหารพรรคยังมีประสบการณ์ในการบริหารพรรคมากพอประกอบกับกติกาการเลือกตั้งแบบใหม่ผู้บริหารพรรคจำเป็นต้องง้อสมาชิกพรรค ไม่ใช่สมาชิกพรรคง้อผู้บริหาร มาในอดีตนะครับจึงเป็นสาเหตุให้ ไอ้พรรคไม่ค่อยมีความเกรงใจนะครับผู้ผู้บริหารนะครับมากนักนะครับก่อให้เกิดความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่อง วัตถุประสงค์ของการเขียนบทความนะครับผมก็คือวัตถุประสงค์ของการเขียนบทความเพื่อศึกษาข้อมูลของพรรคการเมืองและศึกษาบุคลิกภาพของพรรคอนาคตใหม่ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกพรรคการเมืองในการบริหารประเทศนะครับ แนวทฤษฎีนะครับผมบุคลิกตราสินค้าคือภาพลักษณ์ของสินค้าและมีความสัมพันธ์กับลักษณะนิสัยของผู้บริโภคบุคลิกภาพสามารถใช้เป็นตัวแปรในการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคในการเลือกตราสินค้านะครับในการสร้างบุคลิกภาพของตราสินค้านะครับควรให้ตรงกับบุคลิกภาพของผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันกับคู่แข่งได้นะครับบุคลิกภาพตราสินค้ามีความเป็น ไอความเป็นมาก่อนในการปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งในสมัยนั้นสินค้าที่จำหน่ายส่วนใหญ่จะใช้แรงงานมนุษย์ในการผลิตสินค้าซึ่งทำให้สินค้ามักจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงและไม่ผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อค้าต่างแดนคิดวิธีนำสินค้าจากพื้นที่หนึ่งไปขายยังพื้นที่หนึ่งซึ่งก็มักจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าซึ่งสมัยนั้น ภัยทางการค้าไม่ใช่คู่แข่งหรือสินค้าทดแทนแต่เป็นภัยทางอ้อมนะครับเช่นการขนส่งหรือภัยธรรมชาติรวมถึงการผูกขาดทางการค้าด้วยเช่นกัน หลังจากนะครับเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นในช่วง ไอ้คริสต์ศักราชนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ได้มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าส่งผลให้มีสินค้าจำหน่ายเป็นจำนวนมากซึ่งต้นทุนในการผลิตต่ำลงสินค้าก็มีราคาที่ถูกลงผู้บริหารสามารถบริโภคสินค้าได้มากขึ้นแต่เมื่อมีสินค้าที่มากขึ้นเกินความต้องการของผู้บริโภคทำให้สินค้าไม่สามารถขายได้หมดแนวทางการตลาด ของไอ้ Marketing Concept นะครับจึงได้รับความสนใจเพื่อที่จะผลิตสินค้าโดยการแบ่งกลุ่มผู้บริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละกลุ่มได้ตรงจุดนะครับ เกณฑ์ภูมิศาสตร์เกณฑ์ประชากรศาสตร์พฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นต้นนะครับและเมื่อมีการแบ่งกลุ่มต่างๆตามลักษณะของลักษณะบุคลิกภาพแล้วธุรกิจจะสามารถทราบได้ถึงความต้องการของผู้บริโภคซึ่งส่งผลให้ธุรกิจสามารถกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแม้บุคลิกภาพของผู้บริโภคจะคล้ายคลึงกันแต่ไม่ได้บ่งชี้ว่าพฤติกรรมการบริโภคจะไม่เหมือนกันซึ่งจากผลการศึกษานอกจากบุคลิกภาพของผู้บริโภคแล้วนักการตลาดแล้วยังสามารถสร้างบุคลิกภาพตราสินค้าได้เพื่อช่วยให้ธุรกิจสามารถจำหน่ายสินค้าได้ตรงกับผู้บริโภคและลดจำนวนสินค้าค้างสต็อกนะครับ บุคลิกภาพตราสินค้าแสดงให้เห็นว่าไอเราสามารถวัดแนวความคิดเกี่ยวกับตัวตนบุคคลและตราสินค้าได้โดยใช้การวิเคราะห์แบบหลายตัวแปรในการสร้างนะครับ ในการสร้างมาติมิติต่างๆนะครับผมการศึกษาส่วนใหญ่นิยมใช้มาตราวัดแบบเฉพาะกิจนะครับบุคลิกภาพตราสินค้าได้รับความนิยมแบ่งออกเป็นห้ามิตินะครับได้แก่นะครับผม ก็คือจริงใจน่าตื่นเต้นมีความ สามารถโก้หรูหรามีระดับและเข้มแข็งนะครับซึ่งมีลักษณะเฉพาะทางบุคลิกภาพ สี่สิบสอง ลักษณะซึ่งมาซึ่งการศึกษาอีกว่ามาตราวัดบุคลิกภาพตราสินค้ามีทั้งวัดได้และวัดไม่ได้นะครับในบางกรณีแต่ก็เป็นมาตราวัดบุคลิกตราสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ต่อกันเลยนะครับประโยชน์ที่คาดว่าผู้อ่านจะได้รับจากการอ่านบทความนะครับ หนึ่ง ผลของบทความนี้ในครั้งนี้นะครับทำให้ประชาชนทราบถึงบุคลิกภาพของพรรคการเมืองเพื่อใช้ในการตัดสินเลือกตั้งนะครับผม สอง เพื่อให้ผู้อ่านผู้ที่ศึกษานำไปเป็นแนวทางในการทำบทความในเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อไปนะครับ สาม ทำให้ประชาชนเข้าใจถึงการตัดสินใจจากบุคลิกภาพของพรรคการเมืองนะครับ สี่ เพื่อบุคลิกภาพของพรรคการเมือง ไปต่อยอดนะครับผมนำบุคลิกภาพของพรรคการเมืองไปต่อยอดในการประกอบธุรกิจนะครับครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการเก็บข้อมูลนะครับผมก็คือรวบรวมข้อมูลบุคลิกภาพพรรคการเมืองนะครับของไอ้พรรคอนาคตใหม่นะครับที่มี ผลนะครับส่งต่อการเลือก ตั้งนะครับมาบริหารประเทศนะครับโดยนำ โดยดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลจากสี่กลุ่มนะครับสี่ generation นะครับได้แก่ก็คือกลุ่มที่กลุ่ม Gen B Gen X Gen Y และ Gen Z นะครับโดยมีขั้นตอนการเก็บข้อมูลดังดังนี้นะครับก็คือแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะครับเป็นข้อมูลจากการแจกแบบสอบถามให้กลุ่มตัวอย่างนะครับทำการตรวจสอบความถูกต้องความสมบูรณ์ครบถ้วนของแบบสอบถามโดยข้อมูลนั้นต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับมีความเที่ยงตรงและมีความเชื่อมั่นสูงเพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลในขั้นตอนถัดไปนะครับผมครับ วันนี้ก็ขอจบในการนำเสนอเค้าโครงบทความเท่านี้ครับขอบคุณครับ